ก็นี่นะครับผมอยากจะมาแนะนำ Pocket Book เล่มหนึ่งนะครับที่ผมเพิ่งรู้ว่ามีด้วยเหรอ เพราะว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่ามีคนทำหนังสือ Pocket Book เกี่ยวกับคุณวิโรจน์นะครับ ผมมาพบ และรู้ว่ามี Pocket Book เนี่ยตอนเหมือนเล่น Facebook หรือโซเชียลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็รู้สึกว่าสนใจแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเล่มนี้เพิ่งออกหรือเปล่านะครับตอนครั้งแรกที่ผมไปตามร้านหนังสือเนี่ย ช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าบางร้านก็ไม่มีนะครับจนรู้สึกจะไม่ไม่นานมั้งอาจจะสัปดาห์หนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปร้านหนังสือ นายอินนะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เขาก็ search แล้วก็มีนะครับแล้วก็พบว่าเออเป็นหนังสือที่ ออกมาสักพักใหญ่แล้วอ๋อผมจำได้แล้วตอนนั้นผม เจอบน Facebook นะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็เผอิญว่าเมื่อน่าจะสองสามเดือนก่อนละมั้ง คือมีโอกาสไปซื้อหนังสือที่ ร้านคิโนคุนิยะนะฮะแล้วก็ก็ลองไปให้เขาหาดูปรากฏว่าเออหาไม่เจอก็เลยนึกว่าเป็นหนังสือออกใหม่ที่ ที่ยังไม่มีเนาะแต่ว่าพอไปร้านนายอินเนี่ยก็พบว่าเป็นหนังสือที่ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับน่าจะหลังหรือว่าช่วงสัปดาห์หนังสือไม่แน่ใจนะฮะ ก็เป็น Pocket Book ที่ มีความน่าสนใจตรงที่ว่าหน้าปกเขาเป็นรูปการ์ตูนนะครับแล้วผมคิดว่าใครที่เป็นแฟนคลับของพี่วิโรจน์เนี่ยมาอ่านเล่มนี้น่าจะชอบนะครับเพราะเท่าที่ถาม ผู้ขายนะครับในร้านหนังสือ นายอินนะครับที่ผมไปซื้อนะฮะ ก็เขาบอกว่าเออก็ช่วงออกมาแรกๆนี่ก็คือขายดีนะก็คือมี เอฟ ซี ของพี่วิโรจน์เนี่ยเยอะเนาะแล้วก็เล่มนี้เนี่ย ลักษณะการเขียนก็คือเหมือนกับเล่าชีวิตของเขานะครับก่อนมา อ่า มาเป็นนักการเมืองอะไรเงี้ยก็คือหลายแง่มุมเนี่ยบางเรื่องผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเนาะบางเรื่องก็ได้มีโอกาสรับรู้จากการที่เขาให้สัมภาษณ์ จากสื่อต่างๆนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็ติดตามผลงานของพี่วิโรจน์นะครับผ่านทางพวกโซเชียลมีเดียก็เยอะ หลายเรื่องฟัง จาก YouTube บ้าง Facebook บ้างอะไรบ้างนะครับแล้วผมก็ชอบลักษณะการสื่อสารการแบ่งปันของเขามุมมองชีวิตการเมืองอะไรเงี้ยหลายอย่างก็เปิดโลกนะครับ ก็พบว่าเล่มนี้เนี่ยถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของพี่วิโรจน์มานานแล้วตามเกือบทุกเทปเนี่ย มันก็จะมีเนื้อหาหลายอย่างนะครับที่ซ้ำกับสิ่งที่พี่วิโรจน์แกได้นำเสนอไปทาง YouTube แล้วนะครับแต่ถ้าใครเนี่ย อาจจะตามไม่เข้มข้นนะครับผมคิดว่ามีหลายแง่มุมที่เพื่อนๆอาจจะพลาดไปละสิ่งนี้ก็ถูกบันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับแต่บางบทบางตอนที่ผมอ่านเนี่ยก็พบว่าผมไม่เคยฟังจาก YouTube นะครับ อย่างเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งเอ๊ะก็คือว่า ผมเพิ่งรู้ว่าพี่วิโรจน์เนี่ยแกใส่แว่นตา เป็นสองฟอร์มนะครับใน ใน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 การที่เขาเป็น character ของเขาครับผมไม่เคยสังเกตมาก่อนเลยว่าเขาบอกว่าเขาใส่แว่นตาที่เป็นทรงทรงกลมกับทรงสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งเฮ้ยทำไมเราไม่เคยสังเกตเลยผมมารู้ ก็ตอนอ่าน Pocket Book เล่มนี้แหละครับที่เขาพูดประเด็นนี้ ในหนังสือนะครับเพราะเขาบอกว่าการที่เหมือนกับมีกรอบแว่นตาสองกรอบในแว่นตาเดียวเนี่ยมันทำให้เขามีมุมมองที่ ที่ไม่จำกัดนะครับก็ที่เขาสื่อหนังสือก็เป็นอะไรบางอย่างที่เป็นความลับที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ นอกจากตอนที่ผมได้มีโอกาสอ่านหนังสือเล่มนี้เนาะซึ่งเป็นอะไรที่ Amazing แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยประหลาดใจมากนะฮะแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเออก็ก็ดีนะ แล้วก็ลักษณะการเขียนของเขาเนี่ยแต่ละบทเนี่ยก็จะไม่ค่อยยาวมากนะครับ คืออ่านแป๊บเดียวก็จบบทละ ก็เป็นประเด็นสั้นๆแต่หลายประเด็นเนี่ยก็เป็นประเด็นที่เคยฟังมาบ้างแล้วเนาะคือสำหรับผมเล่มนี้เนี่ย จะว่าไปทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่ ผมรับรู้เนี่ยก็น่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือก่อนที่อ่านแล้วครับเพราะว่าฉะนั้นแล้วตอนอ่านเล่มนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์อะไรมากนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่รับรู้มาจาก การฟังนะครับหลายๆจุดแล้วแต่บางจุดเนี่ยก็ ก็ไม่เคยรู้เลยมาก่อนนะครับก็แล้วคงเล่มนี้ผมก็ชอบตรงที่ว่าเขามี รูปการ์ตูนประกอบนะครับซึ่ง ผู้เขียนภาพประกอบก็เป็นนักเขียนชื่อดังนะครับก็คือคุณสะอาดเนาะแล้วก็แบบ ตรงนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรที่คั่นหนังสือนะครับก็ก็ดูน่ารักดีนะ มีประเด็นที่ บางอย่างเนี่ยผมก็เออไม่เคยฟังมาก่อนเนาะก็ได้มาจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ นะฮะเดี๋ยว มีอะไรอะ เออเนี้ยก็ดีแต่ละประเด็นเนี้ยเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เขาเคยแบ่งปันทางโซเชียลมีเดียทาง YouTube บ้าง Facebook บ้างมาแล้วนะครับ เออเดี๋ยวมีประเด็นไหนหนอที่บางทีผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนเนาะเออที่ผมชอบมากคือพี่วิโรจน์เนี่ยแกก็เป็นแฟนดราก้อนบอลเหมือนที่ผมเป็นนะครับเพราะว่าจะมี จะมี บทนี้มั้งที่บอกว่าตอนที่ แกเนี่ย ได้ไปเรียนคณะวิศวะที่จุฬานะครับ แกก็พบว่าเฮ้ย มันมีคนเก่งกว่าแกเยอะมากนะครับแล้วแกก็บอกว่า แกสมัยเรียนตอนม.ปลายอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นคนที่ท็อปของโรงเรียนแต่พอมาอยู่ในคณะวิศวะจุฬาที่มีแต่ ผู้เยี่ยมยุทธนะครับแกก็เลยเปรียบเทียบตัวเองว่า มีซุปเปอร์ไซย่าจริงๆนะคือเขาเรียนครั้งเดียวเขาเข้าใจเขาก็เปรียบเทียบว่าเป็นซุปเปอร์ไซย่านะแต่เขาบอกว่าสำหรับเขาเนี่ยขอเขาเป็นแค่คูรูรินซึ่งก็เป็นมนุษย์โลกที่เก่งที่สุดในดราก้อนบอลนะครับก็พอแล้วซึ่งเอออะไรตรงนี้ผมก็ค่อนข้างชอบมากนะครับแล้วก็จะอีกบทหนึ่งเนี่ยเขาก็เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ กับการ์ตูนเนาะ เรื่องเซนเซย่านะผมจำไม่ได้ว่าบทไหนก็อ่านแล้วก็ฮาๆดีนะ เออน่าจะ จะจะพูดถึงเรื่องของความผิดพลาดหรืออะไรเงี้ยเออจะเป็นบทหนึ่งที่เขาพูดถึงเรื่อง เซนเซย่าที่ เมื่อ ถูก บาดเจ็บจากศัตรูเนี่ยก็จะ ไม่สามารถใช้ไม้ตายเดิมกับ เขาได้อีกแล้วเพราะเซนจะไม่พลาดในครั้งที่สองนะครับก็เขาก็เป็นคนที่เกิดมาในยุคของ pop culture แบบรุ่นเดียวกับที่ผมเป็นนะครับ ก็ที่อ่านตรงนี้ชอบคือซูเปอร์ไซย่านะแล้วก็มี จะมีเซนไซย่าที่ผมจำไม่ได้ว่าบทไหน นะฮะ คือแต่แต่มีแต่มีอยู่ในบทนี้ เออน่าจะตอนท้ายๆมั้งเหมือนเขาพูดเรื่องซูเปอร์ไซย่าก่อนแล้วก็มาเซนไซย่าเนี่ย จำไม่ได้ว่าอยู่บทไหนนะแต่แต่ว่ามี นะซึ่งผมคิดว่า เออก็เจ๋งดีนะ ก็ใครที่ เป็นแฟนของพี่วิโรจน์เนี่ย ก็ลองหาซื้อมาอ่านดูนะครับมันก็เป็นหนังสือที่อ่านเพลินๆสนุกดี อ๋อผมเจอแล้วรู้สึกจะพูดถึงเซนไซย่าเนี่ย จะอยู่บทท้ายๆนะนี่มีเซนไซย่าด้วย อ่านี่ไงเหมือนการ์ตูนเรื่องเซนไซย่า ที่บอกว่าถ้าไม้ตายเดิมจะใช้กับเซนครั้งที่สองไม่ได้ เนี่ยตรงนี้ก็แบบอืมเขาก็เป็นคนที่แบบ มีมุมมองหรือว่าการเปรียบเทียบได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ที่ชอบมากอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เขา ท้ายหนังสือนะครับเขาก็ปกติเกี่ยวกับผู้เขียนเนี่ยมันจะดูเป็นทางการแต่ว่าตรงนี้เขาจะเล่าในลักษณะที่ เป็นกันเองอะฮะ แล้วก็ใช้ศัพท์แบบ แบบเพื่อนคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ว่าเป็นเสน่ห์ของหนังสืออยู่เหมือนกันเนาะก็เล่มนี้นะครับ ราคาขายนะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะแล้วก็สำนักพิมพ์เนี่ย ก็คือสำนักพิมพ์ เอ่อเลมอนหรือมั้งใช่ป่ะ เดี๋ยวนะสำนักพิมพ์ สำนักพิมพ์อะไร อ๋อใช่เลมอนตรงนี้สำนักพิมพ์เลมอนนะ ก็ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า พิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่วะอ๋อตรงนี้ พิมพ์ครั้งที่หนึ่งนะ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหน้า สองร้อยยี่สิบสี่หน้านะครับแล้วก็ สำนักพิมพ์เลมอนเนาะ ก็ คิดว่าถ้าเพื่อนๆเป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นแฟนแล้วก็ชอบ ลักษณะ ของ พี่วิโรจน์เนี่ย ผมว่า ลองไปหาซื้อมาดูนะครับก็ไม่ได้แพงมากแล้วก็ใช้เวลาอ่านไม่นานมากนะครับอ่านแป๊บเดียวถ้า มีสมาธินี้ก็จะใช้เวลาไม่นานก็จบนะครับก็หวังว่าจะชอบรีวิวหนังสือเล่มนี้นะครับ สวัสดีครับ